สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ P'View อีกครั้งนะครับ วันนี้พี่มางานเป็นPortrait Workshop นะครับของพี่แก้วเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่สถานที่อยู่ที่ท่ามหาราชนะทุกคน นะฮะก็ คุณพ่อพามาตากแดดอีกแล้วนะ นี่เป็นที่แรกที่พี่กับพี่แก้วเจอกันแล้วก็มาถ่ายงาน
เดี๋ยว ในร่มกันก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวอธิบายก่อน เดี๋ยวที่เราจะเริ่มตรงนี้นะครับ เราจะเริ่มด้วยกัน 2 เรื่องที่อยากจะแชร์กับทุกคนตั้งแต่แรกเลยก็คือ เรื่องแสงการจัดวางแสงวางแสงด้านหน้าด้านข้าง หรือว่าการถ่ายย้อนแสงโดยที่ไม่ต้องพึ่ง HDR เนี่ย เรามีเทคนิคยังไงบ้างนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือระยะที่เราจะใช้ในการถ่ายคนเนี่ย ปกติแล้วเวลาเราถ่ายเนี่ยมันก็จะมีแบบ full body คือเต็มตัวเนาะ มีครึ่งตัวก็คือประมาณ 50% แล้วก็มีเหนือเข่าที่เราจะเรียกว่า 70% นะครับ ซึ่งแต่ละระยะแต่ละขนาดภาพเนี่ย มันจะใช้เลนส์ที่ไม่เหมือนกัน ใช้ช่วงเลนส์ที่แตกต่างกันเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มตรงนี้ก่อน จะเป็นเรื่องแสงก่อน
อันนี้น้องต้านะ จากเพจกูจะทำอะไรก็เรื่องของกูมึงจะทำไมอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่พี่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ทำตามใจพี่
อันนี้มาดูได้เลยนะครับ
อ๋อ
ร้อนหน่อยร้อนหน่อย อย่างมุมนี้นะครับ ตอนที่เรา เลือกวางแสงเนี่ย ตอนนี้ตำแหน่งของแสงอยู่ด้านขวาเฉียงลงมา 45 องศาเนาะ ซึ่งถ้าทุกคนดูที่ตัวแบบตั้งแต่ช่วงหน้าจนถึงช่วงตัวเนี่ย ถ้าเราจะเห็นว่าแสงเนี่ยจะลงด้าน ค่อนข้างเยอะ จะมีทั้งส่วนไฮไลท์อีกฝั่งก็จะเป็นเงา แต่ว่าสาเหตุที่ทำให้ด้านนี้มันยังไม่ได้มืดมากเนี่ย เพราะว่าเวลาที่แสงมันส่องมาโดนพวกเนี้ย พวกตึกที่เป็นสีอ่อนๆเนี่ย มันจะสะท้อนกลับมาด้วย มันก็เลยทำให้ balance ของแสงใกล้เคียงกันนะครับ เวลาเราเลือกถ่ายภาพใน location ที่มันเปิดกว้างแบบนี้ ก็พยายามวางแสงแบบนี้ก็ได้ เราดูอันแรกก่อน
โอเคเราไปลองกันทุกคน
ทีนี้
โอเคเมื่อกี้เป็นเรื่องของการใช้แสงแล้วก็ระยะของเลนส์นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเรื่องของ
ใช่ใช่ จะเป็นเรื่อง foreground
การ foreground location ก็ขอบคุณท่ามหาราช ที่ให้เราได้ใช้พื้นที่นะ
ถ่ายจนพรุนแล้วถ้ามา ใช้ค่อนข้างบ่อยก็คือสมมุติว่าเวลาที่เราไปในสถานที่ที่แบบฉากหลังมันไม่ได้มีความแบบไกลมากๆหรือว่าลึกมากๆแต่ว่าเราอยากได้มิติภาพที่มันดูมีความซับซ้อนใกล้เคียงกับกล้องจริงๆมากขึ้นเนี่ย สิ่งที่จะทำก็คือเราจะให้ตัวแบบยืนอยู่ในตำแหน่งที่แสงกระทบก่อนแต่ว่าเราจะใช้กล้องของเราอะครับ วางอยู่ในระนาบที่จะติดพวกนี้เข้าไปด้วย ก็คือพวกต้นไม้พวกดอกไม้อะไรแบบนี้
เป็น foreground
สิ่งที่เราวางเอาไว้ชิดกับหน้าเลนส์เนี่ยเราจะเรียกมันว่า foreground นะครับ foreground มันจะช่วยสร้างมิติให้กับ subject ที่อยู่ตรงกลางเนาะเวลาเราเล็งภาพแบบนี้ครับ
กล้องมันเก่ง
สิ่งที่อยู่ใกล้หน้ากล้องเรียกว่า foreground
กล้องมันเก่ง ฮะ
จุดโฟกัสอยู่ตรงกลางแล้วก็ฉากหลังเราเรียกว่า
ปิดก็ปิด
background นะครับ บางคนเนี่ยเวลาที่แบบเขาไปถ่ายภาพใน location ที่มันเป็นกำแพงเรียบๆเลย ระนาบไม่ได้มีความลึกมาก เขาก็จะใช้เทคนิคพวกนี้ในการแบบสร้างมิติให้กับภาพนะครับเดี๋ยวลองดูภาพนี้นะ เดี๋ยวนี้หันหน้าไปนิดนึงก็ได้ให้แสงเข้ากันประมาณนั้นแหละ
เมื่อกี้ครูสอนว่าอะไรครับต้า
แนะนำว่าให้ใช้ระยะ
เมื่อกี้นะครับครูสอนบอกว่าให้ใช้ให้มี
3x ขึ้นไปก่อน
foreground อยู่ข้างหน้าเวลาเราวาง subject ไว้ข้างหลัง
อ่า
มันจะเกิดมิติ
เพราะว่าอะไรถึงต้องมี
อันนี้
foreground
เพราะว่าถ้าเป็น foreground จะขม
อ๋อ
อันนี้รายการตลกอ่ะ
โอเค ใช่นะอย่าลืมนะทุกคนก็ตับห่าน
ไม่คื อสาเหตุที่เราต้องวาง foreground เนี่ยเพราะว่าในบาง location ที่เราไปถ่ายเช่นแบบตามพวกคาเฟ่ที่เขามีพื้นที่จำกัดเนาะมีกำแพงอะไรแบบเนี้ยเราไม่สามารถจะใช้ฉากหลังพวกนั้นนะสร้างมิติได้โดยเฉพาะมือถือเนี่ยมันไม่ได้มี
ครับ มิติไม่พอ ครับ
depth ขนาดนั้นอยู่แล้ว อะ
Depth of field ไม่พอ
เราสามารถที่จะใช้อะไรที่เข้าใกล้หน้ากล้องมากๆแบบนี้แบบที่เขาถ่ายกันอยู่เนี่ย
อ่า
ช่วยสร้างมิติได้ ต่อให้เราไม่ใช้โหมด Portrait ก็ได้เหมือนกัน
เพราะว่าระยะไอเซนเซอร์เนี่ย ขนาดโทรศัพท์มันใหญ่พอที่จะละลายหน้าใกล้ๆ
ใช่ใช่โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นแบบพวกเรือธงที่ยุคใหม่ๆหน่อยที่เลนส์
โอเค
tele มันดีมากๆแล้วมันก็พอ
อันนี้ก็คือ section ที่2นะครับเดี๋ยวไปดูรูปตัวอย่างกัน
ไหนขอดู
อันนี้นับเป็น roll ที่2เนาะพี่แก้ว roll ที่ 2นะครับ
ใช่ใช่ คืออย่าง location ตรงเนี้ย มันจะเป็นเรื่องการใช้สีเนาะเพราะอย่างตอนเนี้ยเมื่อกี้ location ด้านในอ่ะมันจะไม่ได้มีสีสันอะไรมากมายนะแต่ว่าตึกในโซนที่เป็นพระนครนะครับมันจะเป็นทรงลักษณะแบบนี้เยอะแล้วก็จะมีเฉดประมาณเนี้ยเวลาที่เรามาในช่วงเย็นๆอ่ะทุกคนจะเห็นว่า มันจะเป็นคู่ สีเหลืองเนาะแล้วก็ตัดกับท้องฟ้าที่เป็นสีประมาณนี้พอดีเวลาเรามาจัดถ่ายกับตัวคนอ่ะมันจะค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ ระยะที่เราจะใช้ตรงนี้ด้วยความที่อย่างเวลาเราไปท่องเที่ยวเนาะเราอยากได้บรรยากาศ location มาด้วย ระยะที่เราใช้ก็จะประมาณ 1x กับ 2x เราจะไม่ใช้ระยะที่ tele จนเกินไป
โอเค
เดี๋ยวเริ่มตรงนี้ก่อน 23 มิลก่อน ทีนี้ทุกคนลองดู compose นะครับ เวลาที่เราถ่ายแบบเราต้องการเน้นความ grand เน้นความแบบให้มันดูยิ่งใหญ่หน่อยเนี่ย เราจะลด หน้ากล้องเนี่ยให้ต่ำกว่าตัวแบบนิดนึงเราใช้การงัดขึ้น แบบนี้นะครับ แล้วก็พยายามวางให้ตัวแบบเนี่ยอยู่ในกรอบเดียวกับตัว location ด้านหลังตัวตึกด้านหลังเนาะ เดี๋ยวภาพแรกนะ 1 2 3
อันนี้ก็มาต่อจากเมื่อกี้นะครับ ที่เรื่องของเรื่องสีเนาะอันนี้คือเรื่องของเส้นนำสายตาใช่ไหมพี่แก้ว
ใช่ คือปกติแล้วเนี่ย เวลาที่เราเจอซีนแบบนี้ทุกคนเห็นป่าวว่าฉากหลังกับตัวแบบมันจะชิดกันมาก เวลาที่เราพยายามจะเน้น depth of field ยังไงมันก็ไม่สวย แต่ว่าวิธีแก้ของเราอะเวลาเราเจอสถานการณ์แบบนี้คือแบบนี้ทุกคนดูนะ เราจะเอาหน้ากล้องเนี่ยเข้าไปใกล้กับอะไรก็ตามที่มันเป็นเส้นนำไปหาตัวแบบ
คือหา เส้นนำจุดนำใช้คำว่าจุดนำสายตานะทุกคนแบบที่เขาชอบใช้กันใช้พื้นเส้นถนนหรืออะไรแบบนี้นะครับ
ซึ่งไอการใช้เส้นเนี่ยมันไม่ได้มีกฎตายตัวนะว่า ต้องตรงต้องห้ามเอียงหรืออะไรแบบนี้เราสามารถเลือกดีไซน์ได้ด้วยตัวเราเองเลย อย่างถ้าเกิดเราใช้เส้นที่เป็นเอียงๆแบบนี้ทุกคนดูนะ ผมจะวางตรงนี้หน้ากล้องไว้ใกล้มาก แล้วก็วางตัวแบบ ถ้ารู้สึกว่าภาพมันมืดไปแล้วก็ชดเชยแสงเพิ่มขึ้นไปนิดนึง แล้วก็เป็นแบบนี้
โอเค เดี๋ยวเราไปดูรูปกันครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะครับระหว่างที่พี่ๆลองแล้วก็สงสารพี่หนิงนะครับนางแบบขอบคุณมากๆครับวันนี้ที่มาเป็นแบบให้เวิร์กช็อปของเรานะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศกับวิวสวยๆ location ดีๆนะครับ
อันนี้โลมันสวยเฉย
อ๋อโอเคก็คือยังเป็นเรื่องเดิม
ๆยังเป็นเรื่องเดิมอยู่
ก็คือ อันนี้เราจะสีหรือมุมสายตาครับ
เดี๋ยวเราจะให้ตัวแบบยืนอยู่ประมาณด้านบนสุด
ครับ
ทีนี้ตอนที่เราถ่ายเนี่ย พอระนาบความสูงของตัวแบบอยู่ใกล้กับทั้งใบไม้ ใกล้กับทั้งท้องฟ้าด้านหลังเนี่ย
โบเก้
ในซีนที่เราถ่ายเนี่ยมันจะมีทั้งโบเก้มีสีท้องฟ้าด้านหลังมาช่วยตัดกับสีชุด
ครับ
แล้วก็จะมีมิติที่มากกว่าเดิม แล้วก็เห็นว่าแสงอยู่ด้านนี้ เราวางแสงให้เข้าแบบ ตรงๆเลย หน้าก็จะมีส่วนเงาที่น้อย แล้วก็มีความเคลียร์มากขึ้น ในห้องปรับก็ได้
โอเคเดี๋ยวไปดูรูปกันครับ
หลุดเหรอ
Feel เป็นไงบ้างครับ feel like
Feel like น่าจะ44
ร้อนนะ
ใช่ สุดๆอะ
นะฮะอันนี้ขนาดต้าแต่งตัวเข้าป่าแล้วนะ
ใช่ไม่พี่เข้าป่าก็ชุดแบบนี้ไม่ได้ช่วยให้เย็นขึ้น
อะไรอะไรอะไร โอเคโอ้ยมุมนี้สวยมาก
แต่ดูพี่
คืนเบอร์
ใช่ ของจริงแบบแสงมันกระทบผิวน้ำแบบระยิบระยับอะไม่รู้ในกล้องเห็นปะ
ก็โบเก้ธรรมชาติ
เดี๋ยวมาดู ชุมนุมครับ
โอเคชุมนุมนะฮะทุกคน
คือมันจะคล้ายๆกับที่เราถ่ายที่นู่นแหละ แต่ว่ารอบนี้เราจะใช้ องศาในการถ่ายที่ต่างไปนิดนึง เมื่อกี้ที่นู่นเราจะถ่ายระนาบเดียวกับตัวแบบเนาะ รอบนี้เราจะถ่ายเฉียง 45 องศานะครับ ระยะที่เราจะใช้เนี่ยก็คือประมาณ 2x ถึง 3x ทีนี้เวลาที่เราวางฉากหลังกับตัวแบบเนี่ย เวลาเราวางเนี่ยให้เราวางตัวแบบชิดไว้ด้านใดด้านหนึ่ง แบบนี้นะครับแล้วก็เราจะทิ้งส่วนที่เป็นแสงสว่างแบบนี้เอาไว้ด้านหลัง เพื่อที่เวลาถ่ายออกมาแล้วเนี่ย
มาถึงสปอตต่อไปนะครับทุกคนแล้วก็ลงมาขึ้นมาจากตรงทางลอดนะครับแล้วก็แกจะให้นางแบบยืน ย้อนแสงนะครับเป็น rim light
1 2 3 อ่ะนี่ต้องแบบ
ปิด
HDR ช่วยเยอะนึงช่วยเยอะนิดนึง
HD ครับ
แล้วก็เหมือนเดิมที่เราคุยกันไปตอนแรกว่าเวลาเราวางตำแหน่งแสงนะครับพยายามหลบๆอย่าให้มันแบบ จังๆกับตัวแบบมาก
ไปดูรูป สำหรับครั้งหน้านะครับใครที่พานางแบบส่วนตัวมาก็จะได้ แบบว่ามีเวลา
ใช่ เวลานะในการแต่ง
ปั้นช็อตเขาเรียก ตอนนี้ก็เป็นเวลา จะ6 โมงแล้วนะครับทุกคนอีก15 นาที6 โมงแต่ว่าแสงอาจจะเหมือน3 โมงก็ไม่ต้องตกใจ
แม่งร้อนจริง
นะฮะแล้วเราก็อยู่กับ หยุนสื่อนะทุกคน ดียังไงต้าเร็ว
ก็บิดได้หลายมุมครับอันนี้คือจะถ่ายช้อนถ่ายแนวนอนเธอถ่ายวิดีโอ
มี ถ่ายคอนเทนต์
ถ่าย TikTok ก็ได้แนวตั้งเราไม่ต้องกลัวหล่นเพราะว่าตัวเนี้ยหนีบดีมาก
แล้วก็ MagSafe
ใช่แล้วก็ถ้าใครใช้ iPhone ก็คือเป็น MagSafe แปะได้เลย
โหเหมาะกับ portrait
ใช่เหมาะกับ
ถ่ายรูปเลย
ทุกอย่าง
โอ้โห
ไม่ถึง700ไปซื้อนะครับ
ครับ
Ulanzi MA35 ให้เราขายของในคลิปคนอื่นได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยมุมนี้สวย ลง อันนี้ก็น่าจะเป็นโล เหลืออีกหลายโลเลยกว่าจะถึง
อันแรกก็คือ 2x หรือว่า
ที่เรามาแสงสวยมากเลยนะครับทุกคน
แต่เราถอยมาที่เนี้ยแล้วก็
นี่จะถ่ายแบบคู่กับออแก้วเนาะ
เราพยายาม balance พวกตัวยอดของเจดีย์ต่างๆในฉากหลังเนี่ยให้มันอยู่ในเฟรมภาพให้ครบนะครับแล้วก็ ทีนี้ถ้าใครปรับเบอร์เยอะตอนนี้แนะนำให้ลดเพราะว่าเราต้องการให้เห็นสถานที่ด้วยนะครับ สักประมาณ
ตอนนี้เราต้องการแบบชัดลึกเนาะทุกคนก็อาจจะ ลดความเบลอลงนะครับ มีวิวนะครับแสงสวยมาก เดี๋ยวไปดูรูปกัน
อย่างแรกเลยคือพอมันเป็นสีเหลืองอ่อนๆแบบนี้ถ้าเรามาช่วงนี้แสงก็จะซอฟต์มากแต่ว่าถ้าเกิดเรามาเร็วกว่านี้สักชั่วโมงหนึ่งมันจะมีแสงที่ส่องจากเหนือหลังคาวัดฝั่งนู้นนะเฉียง
นี่ประมาณ 6:30นะครับทุกคน ตัด
นะครับมันก็จะได้มูดที่ต่างกันแล้วก็อีกอันหนึ่งที่บอกว่าเด่นก็คือเรื่องของ ติด ด้วยความที่
ไง
เดี๋ยวผม สตูดิโอไลท์ปะเนี่ย
เปล่าปกติเลย
นี่ก็เป็นถ่ายเป็น portrait เหมือนเดิมนะครับทุกคนเพื่อให้นางแบบอยู่นี้นะครับ แต่ว่าจริงๆนั้นน่ะมันจะมีเสาชิงช้าเนาะเราก็ใช้ตัว tele นะครับให้เหมือนกับแบบเนี่ยอยู่ใกล้กับสถานที่มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ไปชมรูปสวยๆกันนะฮะอันนี้ อีกหนึ่ง spot นะครับ เหลืออีกจุดหนึ่งก็หมดแล้วทุกคนอันนี้เราก็
ด้านหลัง มันก็จะมี bokeh แล้วก็สีของอุณหภูมิฉากหลังกับตัวแบบจะไม่เหมือนกันฉากหลังจะออกฟ้าๆตัวแบบจะออกส้ม
อ๋อเป็นการเล่นอุณหภูมิสี
ๆใช่
มุมลับ ทุกคนโลสุดท้าย โลสุดท้ายแล้ว สาวชิงฉา
เอาจริงโลนี้เป็นโลที่ถ่ายยากมากนะ
แสงไม่พอด้วยนะ
ใช่ มันจะแบบเขาเรียกว่า ท้าทายกล้องเลย ถ้ารุ่นไหนแย่ก็คือดูกันตรงนี้แหละ
เอาละ ไปฮะทุกคนมาดูรูปกัน
อ่ะ ท้ายนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าเป็นสภาพแสงที่โหดมาก
<laughs>
อยู่ตรงนี้ก็ได้สำหรับการแบบถ่ายภาพคนเนาะทีนี้ เวลาเราต้องเจอสภาพแสงแบบนี้สิ่งแรกเลยที่พยายามมองหาก็คือว่าแหล่งกำเนิดแสงที่ใกล้ที่สุดของเราอะอยู่ตรงไหน แล้วหันหน้ามาทางไหน คือบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไฟอยู่ไกลขนาดนี้ไม่น่าจะส่งผลต่อภาพมั้งแต่จริงๆแล้วอะแค่มีแสงเพิ่มเข้ามานิดเดียวกับไม่มีแสงเลยอะคุณภาพไฟมันต่างกันฟ้ากับเหวมาก เราลอง มุมนี้ด้วยกล้องหลักก่อน Oppo Find 7 Ultra นะครับ1นิ้ว
หนึ่งนิ้ว
กล้องหลักเซนเซอร์1นิ้ว เนี่ยอันนี้คือโหมด Portrait นะเราไม่ได้ใช้ Night Mode เลยแค่มีแสงพวกนี้อยู่ใกล้ๆอ่ะ ไฟล์ภาพคือใสมาก มันช่วยเยอะมากมันเหมือนจะไม่ช่วยแต่จริงๆมันช่วย
จบแล้วนะครับทุกคนวันนี้ก็
งงกระเป๋าแล้วเนี่ยจำไม่ได้ว่าใส่กระเป๋าไหนขอบคุณครับ
สนุกมากนะครับเริ่มจริงๆเนี่ยเริ่มประมาณ 4 โมงแล้วตอนนี้แดดมันร้อนเกินไปนะครับก็
เท่าไหร่นะพี่เดี๋ยวไปซื้อให้ โอเค
ดูดิวแรงมาก
เราก็เลยเริ่มช้าหน่อยนะครับแต่ว่าได้รูปสวยๆเต็มหมดเลยนะครับ
ใช่ปะ ได้
แล้วก็ได้เทคนิคจากพี่แก้วเนาะเดี๋ยวเทคนิคนี้ก็จะไปโผล่ใน ซึ่งตัดออกตรงนี้พูดไม่ได้ตัดออก
เราพูดทำไม
พูดผิดตัดออก
เราพูดทำไม
นี่นะฮะแล้วก็อย่าลืมแบรนด์
อูราซี่ครับ
อูลาซี่นะครับ ก็ขอบคุณที่อูลาซี่ที่ส่งเคสมาให้ทางเอสกิฟอ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
อันนี้
ใช่ อ๋อโอเคกิฟ
อันนั้นเคสที่ไป
นะครับ
ส่งมาให้ต้าแต่ว่าไม่ส่งให้พี่ก็ประมาณนี้แหละ
ใช่ครับถ้าดูคลิปนี้ส่งให้ช่องกล้องด้วยนะครับ
รอบหน้าเราถ่าย night mode นะครับเผื่ออูลาซี่จะเข้าไฟนะก็ส่งมาโปรโมทได้สำหรับ
ได้
night mode vlog ของเรา
ไฟก็ได้ขาตั้งกล้องก็ได้นะ
ใช่
ใช่นะครับ
เฮ้ยแต่จริงๆช่วย 3x ได้เลยอะ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะเลนส์ 3x ซัมซุงนี่เหี้ยมากเลยอะ
โอเค
นี่คือแบบ
เออ
ดีขึ้นเลยพอมีไฟ เอ้ยดีจริงดีจริง
ดีจริงดีจริง
เข้ามาแล้วหมดเลย
โอเค ทุกคนก็จบไปแล้วกับ photo walk วันนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะรีวิวอะไรเดี๋ยวมาดูกัน อุ้ย มันจะถ่ายเห็นนกไหมวะ Shit.